เพชรน้ำงามย่อมนะคะยอมรับการถูกเจียระไนตัวเองทั้งนั้นค่ะ นั่นหมายความว่าเรานะคะจะมีชีวิตที่สวยสดงดงาม หรือเป็นชีวิตที่ล้มเหลวขนาดไหน มันขึ้นอยู่กับการกำหนดของเราเองทั้งสิ้นค่ะ หากเรายอมที่จะเจียระไนนะคะชีวิตเราจากในเรื่องราวของการฝึกปรือและสร้างนิสัยใหม่มาใช้นะคะเพื่อที่จะมาแทนนิสัยเก่าที่ไม่ได้สร้างผลลัพธ์และประโยชน์ให้กับเราแล้วก็นะคะนิสัยใหม่ที่ถูกสร้างโดยกลไกกระบวนการ ซึ่งทางนะคะฝ่ายจิตวิทยามีงานวิจัยว่าเมื่อไหร่ที่คุณเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนะคะใหม่ๆต่อเนื่อง 21 วัน มันจะกลายเป็นนิสัยใหม่นะคะที่เข้ามาเป็นอุปนิสัยและสร้างผลลัพธ์สร้างนะคะสันดานใหม่สร้างชีวิตใหม่ให้กับคุณได้นั่นเองค่ะ